สวัสดีครับทุกท่านผมคุณเมืองนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Latte Boy Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบันทึกการเดินทาง Monster Hunter ภาค Freedom Unite นะครับ บทเรียนที่ สาม นะครับ ในสำหรับ part นี้เนี่ยก็ จะ recap กลับไปยัง บทเรียนที่ สอง สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือ เริ่มทำชุดและอาวุธใช่ไหมครับ ก็ สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมในใน part ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการอัปเกรดตัวเองนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ Defense หกสิบหก นะฮะ แล้วก็ได้ทำการ ใส่ Jewel Heal Boost เข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะมีความสามารถในการเห็นบอสนะครับ แล้วก็เลือดบวก ยี่สิบ นะครับ อีกอันนึง Craving Iron Man นี้ผมน่า เดาว่า ตอนแรกเนื้อเราจะไม่ถูกโจมตี จะไม่กระเด็นหรือเปล่า อันนี้ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเล่น quest หมู่บ้านไปได้หนึ่งดาวนะครับ ผ่าน หนึ่งดาวแล้วเนี่ยครับ จนมีสองดาวขึ้นให้เล่นแล้วเนี่ย เราจะสามารถอัปเกรดฟาร์มเพิ่มขึ้นได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ เป็น เอ่อแมลง นะครับผม อัปเกรดได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดไปเลยแล้วกัน นี่ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็สามารถเก็บแมลงเพิ่มขึ้นได้อีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ มันจะมี เอ่อรู้สึกว่าแมลงนี่จะอัปเกรดได้ สาม สามหรือสี่ขั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูไปแล้วกันนะครับ และหลังจากที่เราเคลียร์สองดาวได้แล้วนะครับ จนมีสามดาวขึ้นให้เล่นนะครับ ที่เป็นของ quest หมู่บ้านนะฮะ ก็ จะมีนี่นะครับเนี่ย เอ่อเทนยาโบสนะครับ ก็คือเราสามารถจ้างแมวให้ไปหาของได้แล้วนะครับ โดยใช้ point เนี่ยแหละครับ point อัปเกรดฟาร์มเนี่ยในการจ้างนะครับ ก็อัปเกรดเลยแล้วกัน อ่า ตอนนี้เคลียร์สองดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเคลียร์สามดาวได้จะเป็นยังไงต่อนะครับ เออ จะว่าไปผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงแมวไว้ด้วยนะครับ อ่า ที่ว่าคู่หูของเรานะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะมาเริ่มเรื่องแมวต่อสู้หรือแมวครัวนะครับ ผมอยากจะให้ เอ่อ ไปที่แมวครัวก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะฮะ ก็หน้าบ้านของเรานะครับ จะมีคุณยายเนี่ยที่แบกเป้อันใหญ่ๆนะครับ ที่มีเหมือนแมวเกาะอยู่นะครับ เนี่ย เราสามารถคุยเพื่อซื้อแมวได้นะครับ จะเป็นการสุ่ม ทั้งแมวพ่อครัวนะครับ กับแมว ที่เป็นสายต่อสู้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ อันนี้นะครับ ไอ้ dismiss นี่คือขายแมวทิ้งได้นะครับ มาซื้ออันใหม่มา ซื้อตัวใหม่มาได้นะครับ อ่ะ ก็อันนี้จะเป็นแมวตัวแรกนะครับ ก็เขาก็จะให้ฟรีกันมาก่อนนะ สังเกตว่าที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านขวาล่างนะครับ ก็จะมีเรื่อง skill บอกด้วยนะฮะ เอ่อ สำหรับตัวแรกของเราเนี่ยยังไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะฮะ ให้เลือก เอ่อ ตอนนี้มันมีให้เลือกห้าตัวใช่ไหมฮะ สังเกตที่ว่า main ingredient นะครับ เอ่อ ในกรอบสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือนะครับ ที่มันจะมีข้อมูลของแมวอยู่นะฮะ มันจะมีเขียนว่าบาน อันนี้คือข้าวนะครับ บานเป็นคำย่อนะฮะ อ่า ข้าว เอ้ย บานแป้ง พูดผิด แป้งนะครับผม อ่า ส่วน เอ่อ vegetable นี่ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นพืชผักนะครับ ส่วนฟุตผลไม้ ดิ้งเครื่องดื่มนะครับผม อันนี้แปลตามตัวนะ meat milk อ่า คือ meat เนี่ยอยู่ประเภทเนื้อนะครับ milk ก็อยู่ประเภทที่เป็นนมนะครับ นมก็จะมีอะไรบ้าง พวกชีส พวก milk พวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นนมหมดเลย ถือว่านับว่าเป็นนมหมดเลย พวก butter ด้วยนะครับ เนย พวกอะไรพวกนี้ก็จะนับว่าอยู่ในประเภทนมนะครับ นมเนย อ่า ก็เรียกว่ามันมีหลายหลากหลายแบบเลยใช่ไหมฮะ ingredient เนี่ยที่ความถนัดของแมวเนี่ย ก็อยากให้เลือกอย่างละสามดาวมาก่อนนะครับ คือพยายามหาแมวที่มีความถนัดเฉพาะทางอะทุกแบบนะครับ เช่นตัวเนี้ยถนัด อ่า ถนัดทำแป้ง อ่า ตัวนี้ถนัดทำผักอะไรเงี้ย ก็อยากให้เอามาแบบหลากหลายก่อนนะครับ พยายามอย่าเอาตัวที่มันแบบมีความถนัดแบบ อย่างเช่นตัวนี้มีความถนัด เอ่อ ผลไม้หนึ่งดาวนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มอีกหนึ่งดาว ก็อันนี้ให้ข้ามไปนะครับ ส่วน อ่า อันนี้ก็ถนัดสองดาวสองอันนะครับ ก็ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าเอาจริงๆผมอยากให้เลือกตัวที่มีความถนัดแค่อย่างเดียวแล้วสามดาวไปเลยนะฮะ เช่น ตัวนี้นะครับ อ่า ถนัดแป้งสาม สามดาวนะครับ โอเค เราก็เอามาก่อนนะครับ อ่า ตัวแรกฟรีนะครับ ตัวที่สองต้องซื้อนะฮะ อ่า ซื้อตัวนี้ก่อน เราจะซื้อมาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้ด้วย อ่า สองตัวนี้ด้วยนะครับ มีดด้วย อ่า มันเงินหมดแล้วครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินหมดดิ เหมือนตอนแรกเรายังซื้อแมวได้ไม่เต็มห้าตัวนะครับ จะซื้อแมวได้แค่นิดเดียวนะฮะ ต้องรอปลดล็อกพวกดาวไปก่อนนะครับ เคลียร์ดาวไต่ดาวขึ้นไปเราสามารถซื้อแมวเพิ่มขึ้นได้ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาดูในครัวกัน ในคลิปนี้ผมอาจจะอธิบายแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้ว เดี๋ยวจะใส่การ์ดไว้ด้านบนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากย้อนกลับไปดูเนี่ย แต่ว่ามันเป็นวิดีโอเก่ามากนะ ผมอาจจะ อธิบายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำแบบรีรีขึ้นมาอีกครั้ง ทำแบบทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันดีกว่าให้มันดีกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดละเอียดอ่ะ เข้าไปดูที่การ์ดด้านบนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดไว้ให้นะฮะ ว่า แมวพ่อครัวอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเป็นคลิปเก่านะ ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน อย่างที่บอกเดี๋ยวหาโอกาสทำใหม่นะฮะ โอเค มีเราซื้อตัวไหนมาบ้างเนี่ย มีคาตี้ คาเตียนะครับ อ่า แล้วก็มิชา แล้วก็จิมนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าแมวของเราเนี่ย แต่ละตัวความสามารถต่างกันนะครับ อย่างมิชานี่ก็ถนัดข้าวแป้งนะครับ พวกข้าวพวกแป้งอะไรพวกนี้ ส่วนจิมก็ถนัดผักนะครับ โอเค แล้วก็ คาเตียนะครับ คาเตียนี่ ไม่แน่ใจว่าคาเตียหรือคาตีอานะครับ อ่า คาตีอามั้ง เออ <laughs> โอเค คาเตียแล้วกัน ก็ถนัดเนื้อสอง ถนัดนมสองนะครับ อ่า โอเค ก็ถ้าเรายิ่งหาแมวที่มีความถนัดด้าน ingredient ด้านไหนสูงๆเนี่ย ไอ ingredient นั้นก็ยิ่งโผล่ขึ้นมานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับว่า ingredient มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่าง อันเนี้ย อ่า crab เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นประเภทปลานะครับ เดานะ เดาว่าปลานะครับ เขียนว่ามีเขียนว่า crab ด้วย ถึงจะเขียนว่า horse ก็ตามนะครับ โอเค Juicy Rib Roast อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเดานะ Spicy Carrot อันนี้น่าจะเป็นผักนะครับ เออ นี้ Curve Shrimp ก็น่าจะเป็นกุ้งนะฮะ ส่วน Meat Wagon นี่ก็น่าจะเป็นเนื้อนะครับ อันนี้เอาง่ายๆนะ เออ ก็วิธีการเลือกอาหารนะครับ มันจะมีให้เลือกแค่สองอย่างเท่านั้นแหละ ก็ให้เราเลือกมานะครับ อย่างนี้เราจะเห็นว่า Spicy Carrot ผมจะลองมั่วๆดูนะครับแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็จำ ไม่ได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะ ลองเนื้อ กับแครอทดูนะครับ ลองดู ก็ได้ความสามารถมานะครับ โอเค He Wood กับ Attack โอเค อย่าง เอ่อ skill อาหารก็จะเปลี่ยนไปด้วย ไอ้พวก อะไรอะวัตถุดิบมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ เมนูอาหารก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตามจำนวนแมวที่เรามีนะฮะ ถ้าสี่ดาวเนี่ย meat เอ่อ ถ้าเนื้อกับเนื้อกับผักเนี่ย ถ้ากินแล้วอาจจะได้ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือหมายความว่า ได้เลือดกับได้ stamina อีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยก็อยากให้แยกไปดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับ ใส่การ์ดไว้แล้ว <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ได้แมวครบห้าตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายแบบจริงจังทีหนึ่งนะฮะ ยังไงตรงนี้ก็เดี๋ยวจะขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน วิธีการให้แมวเก็บเลเวลเร็วๆนะครับ อย่างแรกก็คือ เอ่อเนี่ยเราก็มากินอาหารทุกมื้อนะครับ ทุกครั้งที่เราเล่น quest จบหนึ่งครั้งเราสามารถกินอาหารเพิ่ม ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ วิธีการปั๊มเลเวลแบบที่สองนะครับ ก็คือให้แมวทำอาหารนะครับ โดยการจ้างให้ย่างเนื้อบ้างล่ะ ให้ย่างปลาบ้างล่ะ ก็ ถ้าอยากจะให้ปั๊มเลเวลเร็วๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ย่างเนื้อกับปลา lumber fish นะครับ raw meat กับ lumber fish นะฮะสองอย่าง เพราะว่า lumber fish เนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับ จากคุณยายขายเล่แล้วก็ได้ในราคาที่ถูกมากด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการ หาไอ้นั่นด้วยนะครับไอ้ปลาย่างอ่ะที่มันจะเอาไว้รักษาแผลด้วยนะครับ หรือถ้าใครเคยเล่นภาค ภาค World เนี่ยจะคุ้นเคยกับ ไอเทมชิ้นนี้ครับ ก็คือ Astella Jerky ที่มันกินแล้วมันจะทำให้ Recovering Speed อ่ะ เออ มันจะรีเลือดแดงออกนะครับ นั่นเองนะฮะ ก็เรียกว่าสำคัญมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน เราอยากปั๊มเลเวลตัวไหนแล้วก็จ้างตัวนั้นนะครับ ก็ค่อยๆปั๊มก็ได้ให้เลเวลมันเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะฮะ อย่างตอนเนี้ย ผมมี มิชากับ มิชากับจิมนะครับ สองตัวนี้ที่ผมอยากจะเก็บไว้ยาวๆเลย เดี๋ยวตัวนี้ผมอาจจะมีโอกาสผมอาจจะให้ออกนะครับ ไอ้คาเตียเนี่ย ผมอาจจะให้เขาต้องออกไปนะครับ แล้วก็จ้างคนใหม่ จ้างตัวใหม่มา อ่ะ ผมอาจจะต้องปั๊มเลเวลมิชากับจิมก่อน ตอนนี้ก็จะให้มันย่างปลาแล้วกันนะครับ มิชา ก็เนี่ยครับ หลังจากที่เราไปเล่น quest กลับมาหนึ่ง quest มิชาก็จะทำการย่างปลาให้เราเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เรามากดเคลมของได้เลยตรงนี้นะครับ นี่ บาร์บีคิว pick up นี่นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกลับมาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ ขออธิบายเพิ่มเติมสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับแมวที่เราสามารถจ้างไปหาของได้เนี่ย อ่ะ ก็ อธิบายง่ายๆคือมันเหมือนกับ ภาค World นั่นแหละครับ ถ้าใครที่ เล่นภาค World มาก็จะคุ้นเคยกันดีก็กับระบบนี้นะครับ ก็คือการหาแมวไปซาฟารีอ่ะ เออก็จะมีให้เลือก map นะครับ ว่าจะให้แมวไปไหนนะฮะ อ่าเลือกยกตัวอย่างนะอันนี้ ก็ มี rate ราคาให้นะครับ ว่า จะจ้างแบบเอาแบบไหนนะครับ ก็คือถ้ายิ่งจ้างระดับสูงขึ้นเนี่ย ก็จะได้ item ระดับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะได้ของระดับต่ำเนี่ยก็จะน้อยลง แต่ถ้าเกิดเราเลือกอันต่ำเนี่ยเราก็จะได้อันต่ำๆนะครับ แล้วก็ของ rate สูงเนี่ยจะได้น้อยลง ก็พูดง่ายๆก็คือ ทุกทุกอันเนี้ยมัน มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเลือกอันนี้ก็จะโอกาสได้ของสูงน้อย แต่โอกาสระดับได้ที่ได้ของ rare ต่ำๆอาจจะเยอะขึ้นนะครับสำหรับคนที่เล่นไปไกลแล้วเนี่ยค่อนข้างขี้เกียจที่จะกลับมาหาพวกชิ้นส่วน low rank ใช่ไหมฮะ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ในการให้แมวช่วยหานั่นแหละ นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ เอ่อเล่นตอนอยู่ช่วงแรก เราก็อยากจ้างระดับสูงสูงใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราก็ขี้เกียจไปหาของระดับสูงนะครับ ยังไม่ไหวนั่นเอง ก็ให้แมวไปช่วยหาได้ นะฮะ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะลองเลือกเป็นสามร้อยก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะได้อะไรบ้าง ต้องไปเล่นภารกิจกลับมาหนึ่งครั้งนะครับเราถึงจะกลับมาเคลมของได้ เหมือนเช่นเดียวกับไอ้ปลาที่เราย่างไปเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับ อ่า ก็ข้ามไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นภารกิจกัน กลับมาเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันได้อะไรมาบ้างนะฮะ สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ที่ทำตาม คำแนะนำผมมาตลอดเลยนะครับ ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำแล้วกัน ที่แบบว่าเราสามารถแบบไปได้รวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็เล่นแบบสบายๆเลยนะฮะ ใครที่ เรียนรู้วิธีการหา point Poke Point อ่ะ เออ จากผมมาแล้วรู้สึกว่า คุณแบบเริ่มคล่องแล้วอ่ะ ผมแนะนำว่าให้คุณ แบบว่าซื้อ Armor Sphere ไปเลยนะครับ โดยที่เรามาคุยกับร้านนี้แล้วก็ซื้อ Armor Sphere เพื่อที่อัปเกรดชุดให้ตันไปเลยนะครับ ถ้ามันแบบว่า มันมี Armor Sphere ที่สูงกว่านี้ขึ้นมาเมื่อไหร่คุณก็ซื้อเก็บไปเลยนะครับ ถ้าคุณแบบว่าหา point คล่องๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะ ถ้าคุณเริ่มหา point ได้คล่องมากอ่ะ คุณก็แบบสบายอ่ะ คือ Armor Sphere นี่คือแบบคุณซื้อได้เลยนะฮะ ไม่ต้องแบบ นี่ก็คือ เป็น จุดเด่นของภาคเก่านะครับ สามารถเอา point เนี่ยมาซื้อ Armor Sphere ได้เลยนะฮะ ในการ อัปเกรด ชุดนะฮะ โดยที่ไม่ต้องไปเล่น Bounty เหมือนกับภาค World นะครับ ภาค World เนี่ยเราต้องเล่น Bounty นะฮะ แต่ภาคนี้มีวิธีหา Armor Sphere สองแบบ ก็คือเราแค่จบ quest มาแล้วก็ไปเก็บ หินใน ฟาร์มของเรานะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้ Armor Sphere นะฮะ กับวิธีที่สองคือถ้าเราหา point คล่องๆเนี่ย เราสามารถเอา point เนี่ยมาซื้อ Armor Sphere ได้เลยนะฮะ รวมถึง ไอ้นี่ด้วยนะครับ ไอ้ Suico Jewel ด้วยนะครับ ที่เป็นเอาไว้สามารถสร้างพวก decoration พวกเพชรใส่อาวุธนะฮะ หรือใส่ชุดนะครับ ก็มา ค่อยๆสอนกันไปแล้วกันนะครับ ใครที่ดูตามมาก็ ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับผมไอ้หลังจากที่เราจ้างแมวไปเมื่อกี้ มันไปหาอะไรมาบ้าง ในราคา สามร้อย point นะครับ นี่นะฮะ โอ้ มี โอ้ Snow Blower Jewel นะครับ อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับพวกสร้าง Decoration นะฮะ ส่วนนี้ Small Mon Small Bone Hut อันนี้ของกากนะครับผม โอ้ Pear Extract อันนี้ของดีครับ ของดี เน็ต อ่านี้ก็ของดีนะครับ สำหรับช่วงแรกนะ เอาไว้ครับกับดักได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ผมว่า อันนี้เราก็ลองสลับไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันหาของของแต่ละแมปนี่แหละ วนๆไปเรื่อยๆแล้วกัน ในช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เอา สองร้อย นะครับ ให้กด สามร้อย ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่มี point เยอะเนี่ย ก็กด สามร้อย ไปเลยแล้วกันนะครับ จะช่วยแมวจะช่วยไปหาของเนี่ย มาให้เราด้วยนะครับ อย่างไอ้ Pear Extract เนี่ย รู้สึกว่า มันก็เป็นไอเทมหายากนะ โอเค ไอ้นี่ด้วยนะครับ ไอ้ Snow Blower Jewel เนี่ย อันนี้ก็ของหายากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ที่ผมได้ให้แมวเนี่ยทำการย่าง ปลาไว้ให้นะครับ ก็มากดรับได้เลยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ย แมวยังเลเวลต่ำอยู่นะครับ ยังย่างปลาได้ไหม้อยู่นะเนี่ย แล้วก็ จะได้ปลาที่มันย่างเสร็จสำเร็จเนี่ย มาน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำให้แมวมันเก็บเลเวลไปนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีการปั๊มเลเวลแมว ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์หนึ่งดาว สองดาว สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยนะฮะ หนึ่งดาวนี่มีห้า quest นะครับ สองดาวนี่มีสิบแปด quest สามดาวอีกสิบแปด quest โอ้ พระเจ้ากว่าจะจบนะฮะ ทีแรกผมคิดว่าแบบผมจะจะเคลียร์ได้รวดเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าโอ้โห มันแบบ quest ยิบย่อยมันเยอะมาก นะครับผม ก็ หลังจากเราเคลียร์สามดาวได้แล้วนะครับ ก็จะมีการปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาให้ดู อ่า นี่ครับ เราจะได้อัปเกรด สะพานปลานะครับ เลเวลสองได้แล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรด จุดเก็บแร่นะครับเลเวลสองได้อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ จุดเก็บแร่ที่เป็นใช้ระเบิดทำลายนะครับทำลายถ้ำเนี่ย ก็ได้อีกหนึ่งเลเวลหนึ่งนะครับเอ้ยจริงๆมันเหมือนมีเลเวลเดียวมั้งอันเนี้ย น่าจะอันเดียวนะครับ อ่าขั้นเดียวเต็มนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งเพิ่มเข้ามาให้อัพได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้ทำการไปเก็บ point มาเพื่ออัพแล้วกันเดี๋ยวรวมรวมรวมหน่อยซิว่ากี่แต้ม หนึ่งพัน โอ้โหนี่หกพันเป็นเจ็ดพัน เจ็ดพันบวกสี่พัน โอ้ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งบวกสี่พันเป็นหมื่นห้าผมต้องเก็บหมื่นห้า point นะครับ โอเค เดี๋ยวจะ เอ่อเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีน่าจะอัพให้เต็มเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าบทเรียนที่สาม จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ สรุปแล้วกันนะครับในบทเรียนที่สามเนี่ยที่ผมอยากจะบอกก็คือ เราควรจะ loop เงินให้เป็นอ่ะคือหาเงินหา point ให้เป็นนะครับ แล้วก็ พอมีเงินมี point แล้วเนี่ยมีเงินมี point ระดับหนึ่งนะครับควรจะเริ่มสร้างชุด ที่ ที่มันมี defense เยอะขึ้นนะครับตอนแรกๆอาจจะยังไม่ต้องสนใจเรื่อง skill มากก็ได้นะครับเน้นไปที่ชุดที่มี defense สูงไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ ชุดที่ไม่แพ้ธาตุกับ monster ที่เราสู้ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราสู้กับเคซูอย่างเงี้ยเราควรจะทำชุดที่ไม่จำเป็นต้องป้องกันธาตุสายฟ้าก็ได้นะครับแต่ขอแค่ชุดที่เราใส่เนี่ยไม่ติดลบธาตุสายฟ้าก็ถือว่าโอเค หรือเราไปสู้กับลาทารอส ไม่จำเป็นต้องการธาตุไฟเยอะก็ได้แต่ขอแค่ไม่ติดลบธาตุไฟนะครับ พยายาม loop ทำชุดเรื่อยๆแล้วก็เวลาอัปเกรดเนี่ย ถ้าเรา ถ้าบทเรียนที่หนึ่งเราค่อนข้างแข็งนะครับในเรื่องการหาเงินและหา point เนี่ย เราก็สามารถซื้อ Armor Sphere เพื่ออัปเกรดชุดได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเรา loop เงินเป็นมันก็จะเล่นง่ายนะครับ ผมถึงได้ พยายาม ย้ำนิดนึงนะครับเรื่องการ หาเงินกับหา point เนี่ย ถ้าทำให้คล่องแล้วนะครับเราสามารถอัพฟาร์มจนเต็มได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดชุดได้อย่างสบายด้วยเพราะว่า ไม่อีกหน่อยนะครับอีกหน่อยเราก็จะสามารถซื้อ ซื้ออันที่มันสูงระดับสูงกว่านี้ได้อีกนะครับเนี่ยพวก Armor Sphere ที่เป็นระดับสูงกว่านี้เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ถ้าเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆเคลียร์ดาวไปเรื่อยๆรวมถึง quest อ่า quest ออนไลน์ด้วยนะครับ quest ใน อ่า Gathering Hall นะครับก็ ถ้าเราเคลียร์พวกดาวในนั้นน่ะเคลียร์ดาวทั้งแถวในในในนั้นน่ะ ก็จะมีพวกการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับ รวมถึง quest หมู่บ้านด้วยนะครับ ก็ ถือว่าถ้าทุกคนแบบพื้นฐานแน่นนะครับ ตามที่ตามที่ผมบอกเนี่ย มันก็จะเล่นง่ายนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเล่นคนเดียวแต่มันก็จะเล่นง่าย สำหรับบทเรียนที่สามผมว่าเดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ รอบเอ่อบทเรียนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง School Training กันนะครับ ซึ่งใน part หนึ่ง part สอง part สามเนี่ยเราไม่ได้คุยเรื่อง School Training เลยนะครับ เดี๋ยว part ที่สี่เนี่ย เราจะเริ่มมาพูดคุยเกี่ยวกับ School Training บ้างนะครับ ว่ามัน เล่นแล้วมันได้อะไรนะครับทำไมต้องเล่นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันสำหรับการติดตามรับชมนะครับ รวมถึง คนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ขอ present ตัวเองนิดนึงแล้วกัน ช่องนี้นะครับก็ จริงๆก็ไม่ได้ว่าเชิงว่า Monster Hunter ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่า ผมก็จะอัปโหลดวิดีโอ ที่เป็นงานอดิเรกของผมนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็พวกหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้ นะครับ ส่วนเกมที่ชอบที่สุดเลยก็คือ Monster Hunter นะครับ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับเกมก็จะเป็น Monster Hunter ซะ แทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังไงใครที่มีความชอบแบบเดียวกันก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ รวมถึงคนที่กดติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับในด้านล่างนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่ผม ข้อมูลอะไรก็ตามนะครับที่ ผมตกหล่นไปหรือให้ข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรไปนะครับ ยังไงก็สามารถเสริมได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ